ประกวดแต่งบ้านแต่งเมืองนครลำปาง บ้านแม่ฮาวหมู่ที่สาม ก่อนการดำเนินการพัฒนาหมู่บ้าน ระหว่างการดำเนินการพัฒนาหมู่บ้าน มีการปรับปรุงป้ายบอกทาง ป้ายซอย การช่วยกันทำความสะอาดหมู่บ้าน การปลูกผักหน้าบ้านของแต่ละครัวเรือน เพื่อสร้างเป็นพื้นที่ถนนกินได้ ซึ่งเจ้าบ้านก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แสดงถึงความสามัคคีของคนในชุมชน
สวัสดีครับ ผมนายดำรงใจมุน ผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ฮาวหมู่ที่สามตำบลห้างฉัตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง บ้านแม่ฮาวเป็นหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนจากอำเภอห้างฉัตรเพื่อเป็นตัวแทนระดับอำเภอเพื่อเข้าประกวดแต่งบ้านแต่งเมืองนครลำปางระดับจังหวัด เดี๋ยวผมจะพาไปแอวชมเยี่ยมบ้านบ้านแม่ฮาวครับผม
ตามควงบ้านถนนหนทางมีความสะอาดสวยงาม พืชผักสวนครัวปลูกไปตามถนนเพื่อชาวบ้านได้เก็บกินกันบ่ว่าจะเป็นผักละบะเขือผักเชียงดา บ้านแม่ฮาวได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาหมู่บ้าน ครัวเรือนโดยแบ่งเขตการพัฒนาตามคุ้มบ้าน เน้นในเรื่องความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย ป้าสำราญปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อบริโภคลดรายจ่ายและสร้างรายได้ ลุงโลบเป็นครัวเรือนตัวอย่างตีมีความสุขกับวิถีพอเพียง ชีวิตกับการปลูกผักสวนครัว การคัดแยกขยะในครัวเรือน การเอาใบไม้มาย่าปุ๋ยและเอาเศษไม้มาย่าหลัว บ้านแม่ฮาวมีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ โดยจะให้เจ้าบ้านได้มีการคัดแยกขยะ และได้นำขยะไปทิ้งตามวันที่เทศบาลกำหนด การจัดสวนหย่อมภายในบ้านเน้นความสุขกับการใกล้ชิดธรรมชาติ การใช้พื้นที่ว่างสาธารณะในการปลูกผักทำเป็นศูนย์แบ่งปันเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
เยี่ยมเยี่ยม